สวัสดีครับมา ไส้เดือน เอ เอฟ ตะโลดลำพูนนะครับมาเนี่ยเมื่อกี้นี้ เก็บมูลไส้เดือนกันนะครับเก็บมูลไส้เดือน แล้วตอนนี้มีลูกมี ลูกค้า สนใจตัวไส้เดือนนะฮะก็เลย เก็บมาแล้วก็อยู่ในนี้เลยนะครับ พร้อมจัดส่งกันนะครับ นะฮะ นะครับดูเนี่ยพ่อแม่พันธุ์ ว้าวไหมเนี่ย พ่อแม่พันธุ์จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นะฮะ นะ ตัวเขาจะเป็นสีม่วงเลยนะฮะเนี่ย กำลังหาขาตั้งกล้องอยู่นะครับนะฮะ สวยงามนะครับจริงๆตัวเนี้ย มันกำลังจะเริ่มไข่ ฮะไข่เขาจะอยู่ตรงนี้เนี่ย เลอะไปนิดนะครับ โฟกัสหน่อยโอเค นะครับ มันจะนะฮะ นะฮะ อ่า เยอะครับ เนี่ย เนี่ยจริงๆในนี้มีแต่มูลนะฮะมูลเมื่อกี้ผมแยกออกมาจะส่งลูกค้านะครับ นะฮะ เมื่อกี้จับมาเป็นก้อนๆเลย นะฮะ เนี่ยครับไส้เดือน เอ เอฟ นะฮะมันจะ ไม่หนีนะครับอยู่ในกระมังเนี่ยจะไม่หนีเลยถ้าเป็น ขี้ตาแร่บ้านเราเนาะ อ่าแล้วก็ ขี้คูอะไรต่างๆเนี่ย ตัวเขาจะเป็นสีออกจะเป็นออกเทาๆนะครับ จะไม่ม่วงนะนี่จะเป็นสีม่วงๆนะครับ นะฮะ เนี่ยเมื่อคืนที่เราถ่ายกันนะครับ เนี่ยเมื่อกี้ผมรดน้ำช่วงนี้ต้องรดน้ำบ่อยหน่อยเพราะว่ามันจะมีปัญหากับความร้อนด้านล่างนะฮะ ฮะหนูนะคุยตรงไหนก็มีครับเพราะว่าตัวไส้เดือนมันเยอะนะครับ ยิ่งไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยเนี่ยไอ้พวกเล็กเล็กๆเนี่ยฮะเนี่ยพวกลูกๆเนี่ยมีเป็นโหจะพูดกัน ระดับ ท่านนับเป็นตัวนี่คงนับไม่ได้หรอกครับมันเป็นล้านล้านนะฮะหลายล้านนะครับ ในในเนี่ยในในในฟิวเจอร์บอร์ดอันเนี้ย ยาวประมาณเมตรแปดสิบถึงสองเมตรนะฮะ ในถังเนี้ยบอกเลย คุยกันระดับเป็นเป็นเป็นระดับ โอ้โหแต่ว่าร้อยล้านพันล้านเนี่ยได้แน่ๆอยู่แล้วเพราะว่าตัวเขาเยอะมากนะครับ อ่าของเราเนี่ย จะใส่ขี้วัว นะฮะจะใส่ขี้วัวอยู่ประมาณนี้เลย เนี่ยความสูงก็ประมาณศอกนะฮะ ขี้วัวก็ จะอยู่ถึง ทั้งหมดเลยเนี่ยเนี่ยทั้งหมดจะอยู่นี่เลยฮะตามขอบนี้ นะครับ เนี่ย แล้วเราก็เอาไส้ตัวไส้เดือนมาลง นะฮะ พอเราลงไปเนี่ย มันก็จะกินได้ถังเนี้ยจะกินได้แค่หนึ่งเดือนนะครับ ก็จะทั้งหมดเนี่ยก็จะกลายเป็น มูลไส้เดือนทั้งหมดนะครับ ตัวก็จะใหญ่ขึ้นทวีคูณจากตัวเล็กๆลูกๆเขาเนี่ย ที่ที่ออกจากไข่ใหม่ๆเนี่ย พออยู่ในนี้ปุ๊บเนี่ย เลี้ยงหนึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือนเนี่ยพอแล้วฮะหนึ่งเดือนนี้หมดแล้ว นะครับ ลูกก็จะโตก็พร้อมจัดจำหน่ายได้อีกนะครับ แต่ถ้าเราจะเอาไปต่อยอดเนี่ย เราก็สามารถที่จะ เอาไปเลี้ยงต่อเพื่อขยายนะฮะ แล้วก็ทำมูล ไส้เดือนต่อไปนะครับ เนี่ยฮะเป็นแนวทางนะครับ ใครสนใจเนี่ยทำบ่อฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยง่ายๆเลยครับนะฮะ ลงทุนนิดเดียวไม่กี่ร้อยบาทนะครับ เราก็จะได้ ตัวไส้เดือนจำนวนมาก มูลไส้เดือนจำนวนมากนะครับสำหรับเกษตรกร สายอินทรีย์นะครับ ตอนนี้ พวกแคนตัสเนี่ยฮะ พวกตะบองเพชรต่างๆ พวกกล้วยด่างต่างๆ เนี่ย เขาชอบมากๆเลยครับกับมูลไส้เดือนเนี่ย เอาไปนะครับ เอาไปทดลองดูนะครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ